โอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ทำการมาเล่นหนึ่งวันนะครับผมไปถึงสิบสี่วันเลยก็ว่าได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูนะครับจาก noob noob เนี่ยนะครับผมจะกลายเป็นเลเวลเท่าไหร่แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกันมาบ้างนะคนดูอย่าลืมนะครับผมชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามไว้กันได้เลยนะโอเคครับผมใครกดแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยนะจ๊ะทุกคนไอ้นี่ร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่เจ็ดเลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเคนะครับผมน่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Non เหมือนเดิมนะไว้นะสำหรับวันนี้นะครับผมก็เรามาเริ่มตอนวันที่เจ็ดเลยดีกว่าเราข้ามเลยดีกว่านะครับผมนะตอนนี้เราก็วันที่เจ็ดเราก็เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมฟาร์มก่อนนี้ถึงเท่าไหร่นะไอ้กูจำไม่ได้ว่ะชื่อมึงจำได้ปะ
ได้พี่ แป๊บนึงผมก็จำไม่ได้
โอเคให้ไว้ดูแป๊บหนึ่งนะดูกราฟดูเลยก่อนละกันนะครับผมมาผมก็ฟาร์มรอมันดูละกันนะครับผมคนดูฟาร์มก่อนนี้ก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะ น่าจะประมาณสองร้อยนะครับผมคนดู มั้งนะมั่วนะครับโอเคฟาร์มไปนะครับผมใส่โค้ดด้วยลืมใส่โค้ด ใส่โค้ดใส่โค้ดใส่โค้ดกันแล้วก็ฟันไป ตอนนี้ผมก็ stat ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแก้อยู่นะครับผมก็รอตัวนี้ได้ Robux ก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมโอ้โหเซ็งเลยนะครับโอเคนะครับผมก็คือฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เจ็ดนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อพี่ ฟาร์มตรงนี้จากเวลร้อยยี่สิบถึงเวลร้อยห้าสิบพี่
อ๋อร้อยห้าสิบนะครับโอเคแล้วไปก่อนไหนต่อครับน้องชาย
แป๊บนึงเด้อ
แป๊บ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 
ไปสกายเบียร์ต่อพี่
ไปไหนนะ
สกายเบียร์ต่อ
สกายเพียโอเคไอ้ห่าเอ้ยทุกกระจายหมดเลยนะไว้นะ ไว้ไว้ไปเคลียร์อ่า monster ฝั่งนู้นให้พี่ได้ได้ปะ ให้มันแดงๆนะเลือดแดงๆพอนะครับ
ได้ได้
คือเราจะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคนดูครับก็กระแสตอบรับสำหรับอ่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์นี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนะคนดูใครอยากดูอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอเคก็ดูแบบนี้ชิวๆนะสบายๆงดดราม่านะครับอย่ามาดาวมงดราม่ากันนะผมขออย่างเดียวเลยนะครับก็การใช้วันเวลาเนี่ยนะครับผมคือเป็นวันเวลาของเกมนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้คือตอนเช้าอยู่เนาะก็คือถ้าเกิดว่ามืดแล้วก็เช้าอีกรอบคือเป็นนับวันที่สองนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจากวันที่เจ็ดเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนั่นเองนะครับโอเควันนี้คือว่าเราจะใช้ชีวิตถึงประมาณไม่รู้นะครับต้องดูก่อนเนาะไว้เนาะดูวันเวลาก่อนละกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะถึงสิบสี่วันหรือเปล่านะครับผมนะแต่ชื่อคลิปก็เขียนว่าสิบสี่วันแล้วกันนะครับผมเพื่อความเร็วความด่วนของเรานะครับผมนะโอเค ปุ๊บปุ๊บอือหือตามนี้เลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าคำคึ้มนะครับผมครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับโอเคคนดูครับเดี๋ยวทำการกอเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับไว้คือตอนนี้คืนแรกนะวันน้องน้องชายเนาะ
ใช่พี่
เออ นะครับคือตอนนี้ไอ้ไว้มันมันมันยังงงๆอยู่นะครับมันเหมือนแบบว่าถูกบังคับมาเล่นใช่ป่ะไว้ฮะ
ยามค่ำคืน ไม่พี่อะไรผมแบบผมอยากมาช่วยฟาร์มไงคนดีอ่ะ
<laughs> ชิวๆไงคนดูเออก็อย่าลืมไปตามช่องน้องไว้ด้วยนะครับก็ชื่อว่าไว้คุงนะครับชื่อตามนี้เลยที่ตามเกมนี้นะครับก็ไป follow ตัวมันได้นะครับก็ช่องคือช่วงนี้มึงลงช่องปะเนี่ยคลิปอะหรือไม่ลงเลย
ไม่ค่อยลงเลยพี่มันไม่มีอะไรน่าสนใจลงอ่ะเออ
โอ้โห เออนั่นแหละคนดูครับก็ตามนั้นเลยนะผมก็เลยเกิดคอนเทนต์นี้มานะมาฟาร์มชิวๆดีกว่าเนาะไว้เนาะคือรอเกมอัปเดตนะครับมันโคตรนานคนดูนานมากนะคือแบบ คือแบบนาน
คิงพีชใช่ไหมที่จะอัปเดตเนี่ยนะ
อะไรนะ
คิงพีชก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะ
ใช่คิงพีนี่ใกล้อัปเดตแล้วแต่ว่าเกมนี้ไม่รู้ตอนไหนนะคนดูครับโอเคนะครับผมไปตอนนี้ก็
ไม่ไม่มีใครรู้หรอก
ใช่ไม่มีใครรู้หรอกนะครับผมกูคิดว่าอาทิตย์เนี้ยน่าจะอัปเดตแล้วนะครับคนดูโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอตอนเช้าเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราก็ทำการเป็น day ทูแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันที่สองเนี่ยผมจะฟาร์มได้เท่าไหร่นะคนดูโอเคไปตัดไปเลยดีกว่านะเป็นวันที่สองแล้วกัน โอเคนะครับผมอันนี้คือวันแรกอยู่นะ ยังไม่ถึงวันที่สองนะไว้นะเราก็ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบละป้าเปลี่ยนเกาะน้องชาย <laughs> เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะโอเคนะวันแรกเราก็ยังอยู่อยู่ที่เกาะมาริฟอร์ดนี่เองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผมไปเอ้ย
ก็ สกายเปีย
สกรายเปียนะครับผมไปเดี๋ยวเรา let's go ดีกว่านะคนดูขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมไปฟาร์มเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับผมอันนี้วันที่แปดแล้วนั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็เช้าแล้วนะครับผมโอเคครับปะคนดูครับผมขออนุญาตนะกอไปเลยดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันนานมากครับผมก็ดูแบบเพลินๆเอางี้ดีกว่าเอาไว้เนาะเพลินๆไปเลยดีกว่านะครับโอ้โหราคาอยู่ที่หนึ่งล้านไว้เดี๋ยวพี่ค่อยมาซื้อแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวทำการ
ได้ได้ได้
ฟาร์มกันดีกว่านะครับผมนี่สี่แสนโอเคไป let's go กอคลิปรัวๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการเติมซื้อคูณสอง หกชั่วโมงนะครับผมเอาไว้จัดมาเลยครับผม จัดมาเลยจัดมาเลยคนดูรอดูเลยนะหกชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวใช้คูณสอง
นี่มาเปย์น้องอ้นนะครับ
ฮะ
หนึ่งสองสามโอ้เออ
น้องไว้เป็นน้องอ้นเหรอ <laughs> เรียบร้อยหกชั่วโมงครับนี่ได้แล้วได้แล้วไปโอเคนะครับผมก็
โอ้นะครับ ไหว
เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เกือบจะ day สามเลยดีกว่านะครับผมนะคนดูแล้วเดี๋ยวทำการถ้าเราเปลี่ยนที่ฟาร์มเดี๋ยวผมทำการอัดใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราทำการกอเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ตอนมืดแล้วเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอตอนเช้าวันที่เก้าเลยดีกว่านะครับ โอเค โอเคนะครับผมเลเวลสองร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มถึงเลเวลประมาณสองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมไว้นะครับผมใช่ไหม
ครับอะไรนะครับใช่ครับ
เออฮะอะไรวะแล้วก็เดี๋ยวเราทำการไปที่ไหนนะคุกอินเพลดาวใช่ไหมไว้
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกถูกถูกคือมันงงอะไรวะมึงมึงจดจ้องกับเกมอะไรอยู่ ตอนเนี้ย
ไม่ได้จดจ้องอะไรเลยพี่
เอาดีมึงอยากหลับเหรอ
ก็วาเดนไงผมผมผมงงไงมันคืออะไรเกาะวาเดนนั่นเอง
อ๋อ ใช่ก็คือว่า
ผมเรียกเกาะวาร์เดน
เอาง่ายเออฟาร์มก่อนเออนั่นแหละคือตอนนี้นะครับผมเป็นวันที่เก้าแล้วนะไว้เนาะวันนี้นะครับ ตอนเช้าแล้วนะครับผมโอเค วันที่เก้าเราก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ยผมจะฟาร์มนะผมฟาร์มไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวผมทำการตัดไปตรงที่เกาะใหม่เลยดีกว่านะครับผมนะคนดูโอเคปะเริ่มไปเกาะใหม่กันเลย let's go โอเคนะครับตอนนี้วันที่เก้านะครับจริงๆจะตัดไปทางนู่นแต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้วนะคนดูครับเออวันที่เก้าตอนค่ำแล้วเนาะ ก็ฟาร์มเวลมาได้ประมาณสองร้อยกว่าอยู่เลยนะครับไม่ไปไหนเดียวเลยแป๊บหนึ่งนะครับคนดูนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะไปได้แล้วนะครับโอ้โห
ใช่แล้ว
ขออีกนิดหนึ่งละกันนะคนดูครับผมเอาล่ะตอนนี้ก็ตอนมืดนะผมแค่อยากถ่ายบรรยากาศตอนมืดให้ดูเฉยเดี๋ยวคนดูหาว่าแบบเฮ้ย fake หรือเปล่าเฮ้ยมึงแบบมึง fake นี่ว่าอยู่ๆมึงเอาตอนเช้าอีกวันหนึ่งมาเลยไม่ใช่นะคนดูบอกก่อนไม่มี fake นะครับคือวันคือวันในเกมจริงๆเลยนะเออนะครับผมก็ใครว่า fake ก็แล้วแต่เหอะนะครับวันนี้เนี่ยพวกผมลงทุนเลยละกันเอาไว้เนาะพี่กับเองทำการอยู่ให้ถึงครบสิบสี่วันนะครับตอนนี้ยังเก้าวันอยู่นะคนดูครับบอกเลยว่าเป็นกำลังใจกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะเป็นกำลังใจจริงๆขอบคุณทุกคนด้วยนะครับคืออย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยกันลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ลงทุนมากทำคลิปก็ประมาณหลายชั่วโมงมากๆนะผมบอกก่อนนะมันก็หลายชั่วโมงอยู่นะคนดูประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนั่นแหละนะครับคนดูครับผมก็ตอนนี้ยังวันที่เก้าอยู่เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่คุกอินเพลดาวแล้วดีกว่านะครับ โอเคไป let's go โอเคนะครับเรามาอยู่ที่เกาะ <coughs> ไปไปมึงจะ เดี๋ยวกูทีบเลยเดี๋ยวกูเตะลงเรือเลยห่านี่โอเคนะครับผมคนดูครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในที่เกาะ
<laughs>
<laughs> มึงไม่พูดไว้ไว้ ก็คุกอินเพลดาวนั่นเองนะครับ เอาละไว้
ไอคอน
ใจเย็น
ว้าว
ใจเย็นดิมัน save ไม่ได้เหรอไว้ ฮะ
เซฟ
เออ กองนี้ save ไม่ได้เหรอ save อยู่ที่ไหนวะอ๋อน่าจะ save ไม่ได้นะ ไว้
คือ
ไว้
ชิบหายแล้ว
ถ้ากูตายคือกูไปนู่นเลยนะไว้ไว้ กูควร save ก่อนน้ำแข็งไหม
นี่นี่นี่ผมมีเกาะใกล้ๆพี่
โอเคโอเคโอเคคนดูครับ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เดี๋ยวเราไป save ก่อนอ๋อนี่นี่ถ่าอ่านี่ไง อ่ะเขาเรียกนะเงือกใช่ไหม โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเกือบไปแล้วตอนนี้ก็วันที่เก้าอยู่นะครับอุ้ยจะวันที่สิบแล้วไว้นี่
เงือกเงือก เย
เมฆเริ่มมาแล้วนะครับผมโอเค
่
เดี๋ยวเราก็ถึงวันที่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงวันที่สิบก็จะตัดไอ้ไว้มึงจะลงไปทำไมไม่ต้องลง นี่ข้างบนเลย
มันติด <laughs>
เออเดี๋ยวรอไปตรงนั้นรอก่อนรอก่อนรอก่อน ชึบชึบชึบโอเค
วาร์ปมาแล้วมาเลยสแควร์
ร้อย มึงว่าไปแล้วเหรอ
เอ้ย
มึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
มาเรือเรือตรงนี้เรือตรงนี้
โอ้คือโอเค มารับรับมารับพี่เร็วๆ โอ้เชิดโอ้ไอ้บ้ามันขึ้นเรือยากเกินโอเคไปเลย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 
<laughs>
ไอ้เชี่ยขึ้นเรือโคตรยากเลยเอ้าโอ้โหมึงขับเรือภาษาอะไรวะนี่
เอา
<laughs> โอเคนะครับผม
เรือแรงครับเรือมันแรง
เดี๋ยวเราก็ทำการตัดไปถึงวันที่สิบเลยดีกว่านะครับวันที่เก้าแล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผม ถึงเกาะอะไรนะเกาะคุกนะครับโอเคครับ
ใช่เกาะคุกกี้
เหมือนคุกใช่ไหมที่ไอ้ไว้ควรไปอยู่
เสียงทาย
เพราะว่ามึงชอบเล่นอะไรนะ
โอ้ย
เรื่องลึงไปยึดเอ้ยไม่ใช่ โอเคกูรับแล้ว <laughs> ไว้
ลิ้น
ปาปาปา let's go โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงวันที่สิบแล้วนะครับผมโอเคไว้ตัวไหนนะที่พี่ต้องฆ่าน่ะแป๊บนึงนะ ตัวนี้แหละเออตัวนี้แหละชื่อตัวนี้แหละนี่นี่ไง นี่ไงนี่อุ้ยไว้ไว้อุ้ย ได้เหมือนพี่พอยังวะ ฮะ
ข้อนี่
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งฆ่าตาย มึงฆ่าตายยัง
ยังค่ะ
ทีเดียวผมตายนะ ยากมากยากมาก เอางี้เดี๋ยวพี่ใช้ skill ดีกว่าไปกูคิดกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็วันที่สิบแล้วนะไว้เนาะ เราฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึงเลเวลสามร้อยนะครับมารับกูเหรอ ใจดีจังวะ
ใช่ครับ
มารับกูเลย โอเคอ่ะเอาเลยเลิกโก ใช้ skill ผมดีกว่า
<laughs> โอเคกลับกลับกลับ
อะ อะไรของมึงวะหัวเราะเชี่ยอะไรวะ
ป่าว่าป่า
กูเสียงกวนตีนขนาดนั้นเลยเหรอจนมึงหัวเราะ
ไม่ใช่
อะไรมึงหัวเราะอะไร เชี่ยเอ้ยหัวเราะอะไรของมันวะคน
<laughs>
ดูทรงแล้วไอ้นี่มันบ้าเฮ้ยเฮ้ยไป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 
เอา
ตีมันนี่
โมวิกัญชาไงพี่
สโมกวีกัญชาเฮ้ยไปไป
เฮ้ย เฮ้ย ลงไปลงไปพระเอกมาแล้ว
เกือบตายไปไปใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งฆ่ามันตายเดี๋ยวกูเองไว้
เอาดิเอาดิเอาเอาดิน้องเออ
นี่ไงเออเรียบร้อย skill ขึ้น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  โหเชี่ยเกือบตายเลย ทีนี้ผมต้องทำการอัพเลือดนิดหน่อยอัพเลือดนิดหน่อยแล้วกัน นะครับ
คือยังไงวะเราต้องรอบอสเกิดอะ
โอเค โอ้โหไว้ อ่ะต่อต่อต่อได้อยู่อีกอันหนึ่ง ตัวบอสตัวนี้แหละตัวบอสตัวนี้ ไว้ตัวบอสตัวนี้ ไอ้วันไปไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ปึ๊บนี่ไง
เฮ้ยพี่หลบพี่หลบพี่หลบปุ้ม
โอ้ไอ้ห่าเอ้ยโอ้โหปุ้งทีเดียวไปนู่นเลยรอก่อนไว้ไว้ใจเย็นอุ้ย
เอ้ยตายไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย
มึงมึงใจเย็นเย็นดิไว้อาจจะ damage ไม่พอนะเว้ยไว้
อ่ะลองอ่ะลองดู
น่ะ damage ไม่พอกูบอกแล้ว
พอไหม ใช่เหรอ
ฮ่าเออ ก็ควรไปฟาร์มก่อนไหนดีวะนี่ก่อนนี้มันก็ช้านะ
มอนนะ เดี๋ยวว่าเป็นพี่ผมขอคิดแป๊บนึงขอไปดูก่อน
เออ
หากัน
ควรไปฟาร์มก่อนไหนวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวทำการกอตอนที่ผมเนี่ยได้จุดฟาร์มแล้วก็กอยาวๆเลยดีกว่านะครับผมโอเควันที่สิบเคผมผมก็ได้นะผมเขาเรียกว่าที่ฟาร์มเอาไว้เนาะ
โอ๊ตละ
<laughs> ที่ก่อนนี้เลยครับตรงไหนไว้ตรงนี้ตรงนี้
ได้
โอเค ตีพี่เลย กูช่วยลาก่อน
ไม่ดี <laughs>
เออพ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 อไปที่เลยใช้หมัดตีเลย
เฮ้ย โบ๊ะโบ๊ะ
เออ
อยากจะ
นั่นแหละ
โชว์โหดอะโชว์เหนือ
โอเค ก็ วันที่สิบแล้วนะครับ น่าจะวันนี้น่าจะวันที่ได้แค่วันที่สิบสองนะคนดู น่าจะได้แค่วันที่สิบสองนะครับขออภัยด้วยนะแต่ว่าชื่อคลิปผมขออนุญาตนะครับตั้งชื่อเป็นวันที่สิบสี่เนาะขอบคุณมากนะคนที่เข้าใจผมนะเพราะว่าเพราะผมอัดหลายชั่วโมงมากๆนะครับผมชั่วโมงแล้วเนาะไปเนาะหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะผมตอนนี้นะ
ใช่พี่ใช่เลย
ใช่เลยแหละหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับคนดูครับ
ใช่เลยครับใช่ใช่
ใช่เลยนะครับ
อ้าว
นี่จริงชั่วโมงครึ่งละนะครับผมนะหนึ่งชั่วโมงเออประมาณหนึ่งชั่วโมงแหละนะครับผมอัดกันมานะครับโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็เลเวลก็ถือว่าเยอะแล้ววันที่สิบผมก็จะอัดไปแบบอ่าเดี๋ยวกอ
ใช่ครับ
speed เลยดีกว่านะครับ let's go โอเคนะครับผมตอนนี้เข้าวันที่เท่าไหร่วะสิบเอ็ดใช่ไหมไว้ นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับก็ถึงวันที่สิบเอ็ดละผมขออนุญาตอัดแค่ <laughs> ถึงสิบสองพอแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้มันดึกแล้วนะผมไว้ไว้ไว้ต่อเลย น้องชาย ไอ้ไว้มันอู้งานนะคนดูครับผมดูดิโอ้โหมันอู้งานจริงๆนะนี่เอ้าน่ะ โอ้บะหำน้อยนี่โอเคครับมันก็อีกนิดเดียวแล้วแหละคนดูครับมันก็จะ
<laughs> เรียบร้อย
เขาเรียกว่าคือแบบ กูงงว่ะคือทำไมมันมันมันมีฮาคีเหรอมันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ ฮะ ทีนี้เองนั่นให้พี่เลย
ไม่มีไม่มี
น่ะกูก็สายโลเกียนะเว้ย ตีกูเข้าว่ะไว้ว่ะกูงง
โลเกียหรือโลเซีย
งงใจ มาเองแทงให้พี่เลยแล้วก็ลากบอลให้พี่เรียบร้อยเลยลากลากลากไปเลยเออแบบนั้นเลยตีปึ๊บปึ๊บเออแล้วก็ลากต่อเลย เนี่ยลากให้มันหมดเลยเนี่ยไว้เนี่ยลากไปนู่นเลย
หมดเมืองเลยเหรอได้ได้ได้
เออหมดหมดเลยแล้วก็ทีเดียวเลยเออนั่นแหละจะได้เร็ว แบบนั้นสวยงาม โอเคนะครับ ก็จะฟาร์มวันสุดท้ายแล้วนะครับผมคือวันนี้แล้วก็วันที่สิบสองก็ปิดคลิปแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะคนที่รับชมจนถึงจบเนาะขอบคุณมากๆจริงๆเลยโอเคเรียบร้อย ขึ้นมาละเดี๋ยวก็จะได้ย้ายเกาะแล้วนะครับเกาะต่อไปไปเกาะอะไรมาไว้ อีกสิบเก้าเวลพี่ก็ข้ามเลยละ
ต่อไปก็แม็กซ์มาสมาครับ
โอเคแมกมาเนาะ
ไทยยุทธ
ไว้ดู เร็วๆฟาร์มเลยเหมือนเดิมเลยที่พี่บอก
ใจเย็นไปรุ่น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออต้องไปติดตามไอ้ไว้ด้วยนะคุณดูครับเพราะว่าไว้นี้ช่วยผม <laughs> ทำคลิปนี้นะครับผมช่วยแบบจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนดึกเขาก็มาช่วยผมอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะครับผมนะบางคนว่าเฮ้ยกูใช่ไว้แบบไว้มีคนคอมเมนต์อ่ะ มีคนใช่ไว้
ไหนวะ
มันก็แล้วแต่นะก็คือว่าผมก็ต้องขอน้องนะครับผมมาช่วยถ้าเกิดว่าที่มันแล้วแต่ว่าว่าไอ้ไว้มันจะมาหรือไม่มาผมไม่ได้บังคับขนาดนั้นนะ ก็ไอ้ไว้ก็อยากเล่นเกมอื่นด้วยแหละตอนนี้นะครับผมเพราะมันดึกแล้วทีนี้ผมจะทำแค่สามวันพอนะไว้เนาะเพิ่มไปทีละสามวันพอวันที่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
คลิปหน้าก็น่าจะเป็นวันประมาณที่สิบแปดเนาะเอ้ยที่ดิวันที่สิบสี่ใช่ไหมถึงวันที่สิบสี่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าถึงวันที่สิบ สิบเจ็ดไหมไว้สิบเจ็ดพอเนาะ แล้วมันจะนานเกินไปนะเป็น
อืม
อี พี ที่สามนะครับเราก็จะฟาร์มจนถึงเลเวลตันนั่นเองนะครับผมก็จับวันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขียนว่าหนึ่งวันนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเริ่มคลิปมามันก็เริ่มเลยวันที่สิบสี่นั่นเองนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับคือ อี พี สามเนาะวันนี้แล้วก็มาเริ่มตอนที่วันที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมเป็นวันที่ฟาร์มนั่นเอง โอเคครับก็ บอกเลยว่าติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกี่วันนะผมจะฟาร์มตันนะครับก็ลองมาลุ้นกันกับซีรีส์นี้นะครับอาจจะถ้าเกิดว่าวิวดีเรื่อยๆนะครับก็จะทำเรื่อยๆเอาไว้เนาะคลิปแนวนี้นะครับก็ทำเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่
ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราทำการกรดีกว่านะครับผมหรือว่าตัดไปเลยดีกว่า
ใช่เลย
โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> วันที่สิบสองแล้วนะครับผมเช้าแล้วนะ ไว้ดีใจไหมวันที่สิบสองแล้ว
ใจมากเลยพี่
ก็ตอนนี้เราได้ saber มานะครับผมเพราะว่า saber เป็นอาวุธที่ฟาร์มดีนะครับ <laughs> ไปทำ saber มาด้วยเอาง่ายคือวันที่สิบเอ็ดนี่คือทำ saber ยาวๆนะครับผมแล้วก็เราก็มาฟาร์มกันเหมือนเดิมนะครับขอฟาร์มอีกนิดหนึ่งได้ไหมไว้ ได้ไหมขออีกนิดเดียวเพราะมันจะตันละ เอาไว้มึงจะนิดเดียวกับอ้นเนาะ
อันนี้ KINGNONKD
ใช่ไหม ไอ้คิ้วนะเคดีมันสุดๆไปเลยเอาดิ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิมเลยไว้เอออย่างนั้นแหละสวยงาม โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะคนดูถ้าเกิดว่าใครดูจบนะครับวันนี้เราก็ได้เซเบอร์มานะครับผมนี่ โคเทนะครับผม เสียงกูทำเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยวะ ก็ฮาคิผมก็ประมาณนี้นะฮาคิก็เกือบเต็มตัวแล้วนะครับผมเนี่ยเออครึ่งแขนละนะครับผม ฟาร์มมานะครับ โอเคถือว่าดีเลยนะครับขอฟาร์มถึงเลเวลสามร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราปิด อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคขออีกเวลอีกอีกอันเดียว quest เดียวไว้ แล้วก็ปิดละโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะใครติดตามซีรีส์นี้อยู่ก็ คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วคือบอกว่า คือไงอ่ะมันมันยากเอาไว้เนาะซีรีส์นี้กว่าทำเสร็จ นะครับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง นะครับคนดูเขาอันนี้จริงๆนะผมไม่ได้โม้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำการเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้ดูเลยดีกว่าว่ายังไงยังไงนะครับผมนะคนดู อาจจะทำสองวันมั้งนะผมคลิปหน้านะครับทำสองวันเดียวไว้สองวันเลยเนาะ
สามวันหรือสองวันดี
ไม่ใช่ทำคลิปจริงๆอ่ะหมายถึงโลกความเป็นจริงอ่ะสองสามวันเลยไหม
สามวัน
แบบอัดอัดวันวันนี้สักสองวันแล้วก็วันพรุ่งนี้อีกสักสองวันเงี้ยเป็นสี่วันเงี้ยเอาไหม มันจะได้ดีไง
ได้ได้
ถูกป่ะเออนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรารอติดตาม อี พี หน้านะครับอาจจะเป็นสี่วันก็คือ อ่าถึงวันที่สิบแปดเลยนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอดู อี พี หน้ากันนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมสามร้อยพอดีไว้ ประมาณนี้นะครับเรามาปิดซีรีส์กันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้เราไว้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืม ยังไงไว้
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
ใช่นะครับผม <laughs> คือคือไว้ไว้ที่คือแบบไม่ไหวแล้วนะคนดูครับไว้แบบไว้อยากเล่นเกมอื่นแล้วนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน bye bye ผม see you ครับผมได้เซเบอร์แล้ว <laughs> ชิวๆ